สวัสดีครับมาจากช่องบองจิ๊คนสุรินทร์ครับผมวันนี้มายำแล้วครับผม ตำหอยตำหอยแครงครับผม
ตำค่ะ
ก็ใครยำนะเพราะว่ามันจะไม่มีเส้นบะฮุง <laughs> อันนี้
ข้าวโพดแทนค่ะ
อ่าจะออก จะไม่ออกเลือดเท่าไหร่วันนี้จะเอาแบบสุกๆนะครับเกือบสุกเกือบเกือบสุกเลย <laughs> ครับผมเพราะว่าลวกนานนิดนึงนะเพราะว่าบองจิ๊จะรับประทานด้วยครับ โอ้มีมีดบัง นี่ครับผมก็มีมะเขือเล็กมะเขือใหญ่มะนงมะนาวนะครับผมส่วนใหญ่จะเน้นไปทางข้าวโพดด้วยครับ มะนาวช่วงนี้ฤดูร้อนแพงแพงครับผมแพงโพ
ลูกละเจ็ดบาทค่ะ
ลูกละเจ็ดบาทครับผมบาง บางที่นี่ลูกละสิบบาทมันเป็นเรื่องปกติครับผมเพราะว่า หน้าร้อนครับหน้าร้อนอ่าพวกมะนาวนี่มันจะไม่ค่อยออกผลเท่าไหร่เนาะมันก็จะแพงนิดนึงเป็นเรื่องปกติครับผม นี่ครับหอยแครงตัวใหญ่ๆครับผมถ้าใหญ่กว่านี้ก็เป็นหอยคางครับผม ไหนลองคางดูหน่อยหอยคาง
โทรมมากที่ช่วงนี้
เย็นๆ
แพ้ท้องค่ะ
หมออากาศหน้าร้อน หน้าร้อนเป็นจังซี่นะครับ มันชอบตัวกวน ฮัลโหล ฮัลโหล thank you teacher goodbye stand up sit down
มอมแมมค่ะ <laughs>
please
มอมแมม พุทธกินอะไร
นั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงอ่า ขอมือหน่อย ขอมืออ่าข้างนี้ เดี๋ยวขอมือขอมือ อ่าขอมือดีๆเอาดีๆขอมือ อ่าข้างนี้ ข้างนู้น ข้างนี้ อ่ารู้เรื่องอ่านั่งลง นั่งลง โอเค ต้องค่อยๆสอนครับหมาพันธุ์นี้สอนง่ายอยู่ครับ มาดู แกะ นี่
ได้ที่แกะมาง่าย
ที่แกนี่สั่งจากลาซาด้า
บางคนเขาบางคนเขาใช้ช้อนค่ะ
แต่ถ้าจะรุ่นใหม่มันก็นะนี่
แต่ที่ถนัดอย่างนี้
มันเปาะเปาะเปาะทีเดียวเลยแล้วก็เนื้อมันจะ ไม่หลุดด้วยครับนี่มันจะจะอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะครับผม นี่ครับ อานัทห้าสิบหกสิบบาทนี่แหละครับ Lazada Shopee Lazada
หกสิบเก้าบาทค่ะ
ทุกมือนี่มีทุกอย่างครับผม มีฮอดยางพัดลมตู้เย็น
มีฮอดยังสั่งของส่งมา <laughs>
อ่า พวกเตียงตู้โต๊ะมีหมดทุกอย่างครับผม หาอะไรไม่เจอคิดอะไรไม่ออกก็เข้าไป Lazada ครับเลื่อนไปเรื่อยๆเสียตังค์แน่นอนครับพันเป็นเป็นพันถึงหมื่นถึงแสนครับผม เพลินๆไปเนาะครับผม ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ไปตำไปยำกันนะครับ อ่าเริ่มขั้นตอนในการตำแล้วนะครับใช้พริกแห้งนะครับ จริงๆถ้าคั่วมันจะตำง่ายกว่านี้ <laughs> อาตำ
โอ้พริกเกไหม อันนี้จะมีเกลือด้วยนิดหนึ่งนะคะ
ให้พริกแห้งมันละเอียดง่ายด้วย
ค่ะ
ผงนัวด้วยเนาะ
ผงนัว
พริกแห้งผงนัวใส่ไปให้พร้อมเลย นั่นแหละพอแตกแล้วก็ละเอียดมาก อ่าขั้นตอนต่อไปครับผม ใส่อย่างย่อน
ใส่มะเขือเทศกับนี่ค่ะ
โอ้ ยมะละกองแกง
<laughs> เอ๊ะ
ได้ไกล อ่ะใส่ไปเลย เอามือจ้วนลงไปเลยไหมเป็นยังดอก
เดี๋ยว แล้วมันจะโดนหอมละเอียดไป อย่าค่อยใส่ทีหลังนั่น ใส่แค่
สีสันเริ่มสวยแล้วครับ
ก็ เต็มหน้าคอยเลยมะเขือเทศ
บี้ลงไปเฉยๆครับ ครับ อันนี้ ทำให้มันละเอียดก่อนสักหนึ่งหนึ่งกำมือ
มันจะได้มีน้ำมะขามอ่าน้ำมะเขือเทศ
นะ ไม่ใช่น้ำเดียวมันหอมเลยเหรอ ทีนี้ ใส่ ของที่แพงที่สุดในครั้งนี้ครับมะนาวครับ
มีดโปรดที่อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยจากแล้ว ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปเนาะน้ำตาลปี๊บ อืมน้ำลายแตกโป๊ะปลาโป๊ะปลาเลย
มีดโปรดที่ไม่มีก็เลยไม่ถนัด
โอ้นี่แหละมันเป็นอย่างเนาะโอเค สองลูกก็พอแล้ว เออ นี่บี้บี้พร้อมในพิธีครับ นี่ น้ำปลาร้าลงไปสักถ้าน้ำเป็นทัพพีก็สักสองทัพพี แล้วก็ น้ำปลาครับน้ำปลาโหดหน่อยหนึ่งปาก
รับรองไม่เค็ม
ทีนึงได้ผงนัวไหลปานนัน
เอ๊ะ
ตัดเค็มแล้วเนาะ อืมตามมา อ่าหน้าตาของน้ำยำก็ประมาณนี้ครับผมทีนี้
ยังไม่ได้ชิมค่ะป๊าป๊าชิม
ต้องชิมหรอก มาทานอยู่แล้วอ่า ไม่ใส่หอยแครงนะครับใส่เฉพาะตัวนะน้ำหอยแครงเราไม่ใส่เนาะ เดี๋ยวมันจะคาวไป
ดูไหม
จวด เฮ้ยระวังน้ำนะ
ปิดไว้ให้จิแม่เหมียว
นั้น เหมือนอ่ากู้ภัย
เฮ้ยทำไมน้ำมันเยอะจัง
น้ำหอยเป็นเรื่องธรรมดาครับ อันนี้ที่จริงสีดำเนี่ยเป็นเลือดมันครับ
เหรอ
ใช่พวกเลือดน้ำที่เป็นเลือด ที่ออกมาจากตัวมันเนี่ยเออลวกสุกเกินไปมันก็ออกสีดำ
โอ้ไอ้นี่นี่ทะเล
มันยำ โอเคครับผม สูตรสุดท้าย
รับรองพริกผัดหอยล้างหอยอย่างสะอาดเลย
อ่าเราใช้อันนี้ใส่ทีหลังก็ได้ เราจะใส่เครื่องที่เป็นพวกผักพวกอะไรไปก่อนนะเพราะว่า ถ้าใส่ข้าวโพดลงไปยำก่อนนี่ส่วนใหญ่มันจะชอบแตกเนาะ เราไม่ชอบเราชอบเป็นตอนๆครับ
ใส่ผักเยอะๆค่ะ
มันเอาใส่หมดเลยไหมเหลือไหมเหลือไหมล่ะ
มะนาวเหรอ ป้าจะใส่อีกเหรอ
ใส่ไปเลยบีบไปเลย เอาเปรี้ยวเอาเปรี้ยวนำ
จะเอามะนาวอีกไหม
เก็บไว้ก็ได้
ปลา
<laughs> เก็บไว้ก็ได้โอเคยำกันแล้วก็เทราดทีเดียวเลย อ่ายั่วแล้วครับทีนี้ เดือดเดือดดีแล้วครับเดือดดีแล้ว แซ่บแน่นอน
หอยแครงนี่สองร้อย ข้าวโพดยี่สิบห้า
คนยี่สิบห้าผักอีกเนื้อนี่
ผักกำละสิบบาทมะเขือเทศอ่าสิบบาทใส่หมดมะนาว
สามร้อย สามร้อยพอดีแต่ขายจานละสี่ร้อย อ่ะใส่ที่เหลือ
เดี๋ยวค่อย
ที่เหลือโรยนะไม่ต้องใส่ถังนะ มาแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายครับผม มันต้องจวดอย่างเงี้ยครับ โอ้จวดอีกแล้วครับจวดจวด โอ้โห สุดยอดอีกแล้วเมนูนี้
ขวัญใจกับแก้ม
กับแกมแต่ไม่มีเบียร์กินเบียร์กินเนี่ยเมนู อ่ะเดี๋ยวโรยด้วย โรยด้วยข้าวโพด ว่าเอามะนาว <laughs> โรยข้างๆไว้อ่า นี่นะครับนี่ข้าวโพดที่เหลือเนาะ โรยใส่เลย จวด โรยขอบๆโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ว่าจะชิม เดี๋ยวให้ อ่ะใครชิมบองจิ๊ครับ
จิ้มไม่จิ้ม
เหนียว ชิม ใช้มือแล้วครับ
เจ๊ชิมไหมจิ้มไม่จิ้ม
ไม่ชอบชิมเอาให้ชิมเลยเหรอคะ
อ่าอ่าลองชิมดูครับผม
พัด
ชิมหอยนะครับสักลูกอ่า
ชิมหอยได้เลย
แซ่บอยู่แล้ว
ว้าผักดีอืม
ชิมเลยก็กินกันเองนี่แหละเป็นยัง
อ่ะ
หอยก็สุก นี่แบบสุก
แล้ว
อืมมันจะ
จัดจ้านมากเลย
ได้รสนี้
เข้มข้นนะ
รสไม่ต้องพูดถึงแล้วจัดจ้านแน่นอน
นัว
คลิปนี้ประมาณนี้เนาะกับบรรยากาศ ร้านค้าแต่ไปกินนั่งกินที่ บ้านครับผมมันจะได้ไม่กวนเนาะ กวนลูกค้าได้ไม่ได้กวนเลยโอเคครับผมทีนี้ประมาณนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่พอดี
บองจีครับ
ก็ไม่ได้ตำเผ็ดเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเอ่อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บองจีครับ อะไรครับ
โตนิดหนึ่งนะคะ